รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการปนัดดากำลังสอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการปนัดดา
ปนัดดากำลังสอง
กำลังสอง รายการที่จะมีเรื่องราวสาระน่ารู้มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะในช่วงแรกของเราค่ะ ช่วง In Trend ค่ะ
ช่วง In Trend
โอ้คุณพี่ปนัดดาค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันสดใสเหลือเกินนะคะ
ค่ะ กระโปรงฟุ้งฟิ้งค่ะ
ฟุ้งฟิ้งรุ้งริ้งมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญค่ะ คุณพี่ปนัดดาของเรานะคะ ก็จะมีเรื่องราวของ ยู ซี ไอ Set Top Box นะคะ มาฝากเช่นเคยค่ะ
ค่ะ และนี่เลยค่ะ คุณน้องปนัดดาค่ะ กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนช่องแบบง่าย ๆ ของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลกันค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะ เพราะไปตั้งที่บ้านตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เหมือนกระปุกออมสินค่ะ
ค่ะ
ยังทำอะไรไม่เป็นค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะ อยากให้คุณน้องเลยค่ะ เอาขึ้นมาให้ดูไหมคะ
ดีที่สุดค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้จะมาหลอนไหมคะฮันแน
อุ๊ยตายแล้ว โอ้ วันนี้มาเท่ค่ะ
่โอ้โห โอ้โห
อือหืออ่ะ
ออกลายมาเลยออก
เลยอันน่า ค่ะ มาขอชมหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ คุณน้องปนัดดา วิธีการเปลี่ยนช่องแบบง่ายๆของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ กดปุ่มเปลี่ยนช่องที่ตัวเครื่องของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้เลย สองค่ะ สามารถกดปุ่มขึ้นลงที่รีโมทเพื่อเปลี่ยนช่องรายการ สามค่ะ เราสามารถกดเลขช่องที่เราต้องการตามตัวเลขบนรีโมทได้เลยค่ะ สี่ เราสามารถกดปุ่มโอเคเพื่อดู list ช่องรายการ จากนั้นก็กดปุ่มขึ้นลงเพื่อเลือกช่องนั้นๆ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทั้งนี้เราก็ยังสามารถตั้งช่องรายการโปรดได้อีกด้วยนะคะ เพราะกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลเนี่ยสามารถตั้งกลุ่มช่องรายการโปรดได้ถึง สี่ กลุ่มค่ะ หรือที่เราเรียกว่า Favorite หนึ่ง สอง สาม สี่ เพียงแค่คุณเลือกกดปุ่ม เอฟ เอ วี ช่องรายการก็จะแสดงออกมาให้เราเลือกดู จากนั้นเราก็เลือกแล้วก็กดปุ่มสีแดง เขียว เหลือง แล้วก็สีฟ้าตามลำดับที่เราต้องการได้เลยค่ะ และพอเราเลือกได้เรียบร้อยนะคะ เราก็กด Exit ออก ตัวเครื่องก็จะทำการบันทึก แล้วเราก็กดโอเคค่ะ แค่นี้เวลาที่เราจะดูเราก็สามารถเลือกปุ่มซ้ายหรือขวา เลือกกลุ่มรายการโปรด และเลือกช่องที่เราต้องการดูได้เลยค่ะ คุณน้องปนัดดา เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ คุณน้องปนัดดาค่ะ
ไม่ยากเลยจริงๆนะคะ เรื่องนี้นะคะเราก็สามารถดูรายการที่เราชื่นชอบได้แล้วนะคะสำหรับหน่วยงานหรือว่าหมู่บ้านหรือว่าชุมชนใดนะคะ ที่ต้องการอำนวยความสะดวกในการแลกคูปองรับกล่องสัญญาณดิจิทัลฟรีเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดต่อหน่วยบริการเคลื่อนที่ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานหรือหมู่บ้านหรือว่าชุมชนของท่านได้นะคะ สนใจนะคะสามารถติดต่อศูนย์บริการเคลื่อนที่ของเราค่ะ ศูนย์สอง เก้า แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วง Health and Beauty
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการปนัดดากำลังสองนะคะในช่วง Health and Beauty ค่ะ
และวันนี้ค่ะเราก็จะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องการทำตาสองชั้นแบบไร้แผลกันน่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเราจะมาพบกับข้อมูลดีๆค่ะกับนายแพทย์อรุณแสงเสริฐนะคะศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ
สวัสดีครับ
ไม่ลืมหรอกค่ะ
ค่ะ
และวันนี้นะคะ สาวสวยที่จะมาถามคำถามจากทางบ้านนะคะ น้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องแยก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องแยกเพราะว่าอะไรทราบไหมคะเพราะว่าน้องจุ๊บเนี่ยจะเป็นคนที่มานั่งตั้งตั้งคำถามจากทางบ้าน
อะไรคะ
โดยที่คุณหมอจะมาให้คำตอบกับเรา
อ่า
ว่าการทำตาสองชั้นมีกี่แบบ แล้วทำไมปัจจุบันไม่ต้องมีแผลแล้วเหรอคะ
อือฮึ
อืมค่ะ
เอ่อปกติเนี่ยการทำตาสองชั้นเนี่ยจะมี สาม แบบนะครับ
ค่ะ
อ่าแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่า traditional excision
อืม
ก็คือเป็นแบบที่ที่เรารู้จักว่าคือแบบกรีดกรีดเป็นแผลยาวๆ
อ่า ค่ะ
แบบที่สองก็คือ partial excision ก็คือกรีดเป็นแผลสั้นๆ ความยาวประมาณสักหนึ่งเซนนะครับแบบที่สามก็คือ Burley suture technique ก็คือแบบเย็บแบบฝังปมไหม
อืม
นะครับหรือบางคนที่จะเอ่อเข้าใจกันว่าก็คือแบบเจาะสามจุด
อื
นะฮะแต่ว่าแบบที่หมอทำอยู่เนี่ยเรียกว่า
ม
Scarlet Technique เป็นเทคนิคใหม่ที่จะลงแผลผ่าตัดเนี่ยจะมีความกว้างเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ
อืม
อ๋อ
ก็สามารถทำให้เกิดตาสองชั้นได้
อ๋อ
อืมค่ะ
มาหลากหลายแบบเลยนะคะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วคนที่ไปทำตาสองชั้นเขาเขามีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ คือเป็นตาชั้นเดียวตั้งแต่เกิด
เออจริงๆแล้วคนที่ทำตาสองชั้นเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับหนึ่งก็คือคนที่ตาชั้นเดียวอยากเป็นตาสองชั้น
หรือยังไงบ้าง ค่ะ อืม
อืม
อันที่สองคือคนที่มีชั้นตาอยู่แล้วแต่เป็นชั้นตาแบบหลบใน
อืม
นะครับก็อยากที่ทำให้ชั้นตาเนี่ยมันโตขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แบบที่สามก็คือมีชั้นตาอยู่แล้วแต่ชั้นตาสองข้างไม่เท่ากัน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นว่าข้างหนึ่งเป็นสองชั้นชัดเจน
อา
อีกข้างหนึ่งเป็นตาชั้นเดียวหรือเป็นตาสองชั้นแบบหลบในนะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แบบที่สี่ก็คือแบบที่มีตาสองชั้นแต่พออายุมากขึ้นอายุสักสามสิบสี่สิบเนี่ยชั้นตาเนี่ยมันเริ่มตกลงมาวาดอายไลเนอร์ไม่ได้พวกนี้ก็อยากที่แบบเอ้ยมันเขามีปัญหาละชั้นตาตกเขาก็อยากทำให้ชั้นตาเนี่ยมันโตขึ้นเพื่อที่จะสามารถแต่งหน้าได้หรือติดขนตาให้มันสวยๆได้
อ๋อ อืม อืม
ค่ะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่มาทำแล้วก็อายุประมาณเท่าไหร่ที่ทำกันคะ
เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็อายุที่ทำเนี่ยก็ตั้งแต่
ค่ะ
สิบแปด ปีนะครับจนถึง
อืม
ห้าสิบ ปี
ค่ะ
ใช้เวลารักษานานไหมคะคุณหมอ
อ่าถ้าเป็น Scarlet Technique เนี่ยการรักษาเนี่ยโดยปกติก็คือ ตาเนี่ยจะเข้าที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าด้วยความที่ว่าแผลมันเล็ก
ค่ะ
การ recovery ในการฟื้นตัวจะค่อนข้างเร็วแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบกรีดแผลยาวๆเนี่ย
อืม ค่ะ
กว่าตาจะเข้าที่ก็เดือนครึ่งหรือบางคนสามเดือน
อ๋อ โอ้ยแบบ
อืม
Scarlet Technique เนี่ย ความยาวของแผล สองถึงสาม มิลเนี่ยนะคะ
ใช่
ค่ะ
พอๆกับสิวหัวช้างแบบว่าที่หนูเป็นสิวแล้วหนูไปกดอ่ะ
ที่แบบสะกิดออก
อ่า
เออ
อืมค่ะ
ใช่
ความแผลอุ๊ยแค่แค่นั้นเองเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อเราเราลงแผลเล็กๆประมาณ สองถึงสาม มิลอย่างที่บอกแล้วก็เราไม่ต้องเย็บแผลข้างนอกนะครับ
อ้าว
เออ
คือคนไข้ไม่ต้องตัดไหม
เออ
นะแต่ว่าเราทำการเย็บซ่อน
อ๋อค่ะ
เออ
ข้างใน
อืม
โดยเย็บกล้ามเนื้อตาที่ที่เป็นตัวสร้างชั้นตาเนี่ยเราเย็บเข้ากับตัวผิวหนังด้านนอก
ค่ะ อืม
แต่ว่าซ่อนซ่อนตัวแผลเนี่ยไว้ด้านใน
ไว้ข้างใน
ใช่
อืม
หมอต้องเรียนปะเย็บปักถักร้อยได้คะแนนเต็มแน่เลยอะ
อา
โอ้ยแสดงว่าแบบต้องไหมไหมต้องเล็กมาก
ซ่อนปมเงื่อนกระตุกอะไรเงี้ย
อ่าใช่ไหมก็จะมีขนาดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบแต่ว่าไหมเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับก็คือ
ค่ะ
จากเบอร์หนึ่งเนี่ยคือเบอร์ใหญ่
อ่า
แต่เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนี่ยจะเป็น ขนาดค่อนข้างเล็กคือย้อนทางกัน
อ่าใช่นะคะหลังจากทำการผ่าตัดแล้วหรือว่าแม้ทั้ง
อืมค่ะ
Scarlet Technique อย่างเงี้ยมีข้อจำกัดข้อห้ามต้องดูแลยังไงบ้างห้ามล้างหน้าอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าโดยปกติเนี่ยแผลเนี่ยทุกแผลเนี่ยเราห้ามโดนน้ำเจ็ดวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ห้ามแต่งตาเจ็ดวันก็
ค่ะ
อืม
คือบางคนแบบแผลเห็นแผลเล็กเข้าที่ไวก็จะไปแบบแต่งหน้าเขียนตา
ค่ะ อืม
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรงแต่งหน้าเขียนตามันอยู่ตรงเวลาเช็ดออก
อืม
เพราะพวกฝุ่นพวกเนี้ยมันอาจจะเข้าไปที่ขอบแผลได้แ
ค่ะ
อ
ล้วทำให้เกิดการติดเชื้อแ
อืม
ืม
ค่ะ
ต่ถ้าสมมติว่าเลยเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยก็สามารถแต่งหน้าแต่งตาได้ตามปกติ
อืมค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำคนที่ตอนเนี้ยมีความคิดว่าอยาก
อ่า นะคะ
อยากทำเออ
จะไปทำนะคะ
อืม
แล้วจะต้องเตรียมตัวยังไงต้องไปพบคุณหมอก่อนไหมอะไรยังไงค่ะ
ค่ะ
คือ สำหรับเรื่องเรื่องของการทำศัลยกรรมนะครับ
ค่ะ
ถ้าถามผมในในฐานะที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครทำเช่นว่าคุณดูกระจกและ
ค่ะ
คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันมีปัญหา
ค่ะ
เอาปัญหานั้นอะมาถามเราได้หรือไปดูภาพ before after แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย เราอยากได้ตาแบบนั้นแบบนี้แล้ว
อ่า
อืมอืม
ก็คิดจินตนาภาพว่า เอาตาแบบเนี้ยมาติด
ดิฉันอยากรู้ค่ะว่าถ้าเกิดเอามือลงแล้วคุณหมอจะพูดได้ไหม
เราจะพูดได้ไหม
พูดได้
ถึงบอกไงหมอคือคนที่ทำจริงๆ
ได้ได้
อ่า
อ่ะหมอก็เลยแบบพยายามอธิบายเทคนิคพร้อมกับมือที่งัดหนังตาไปด้วย
อ่า อ่า เออ
ค่ะหมอ
ก็เดี๋ยวพยายามจับมือไว้
แอบดอกจับมือคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหาเนี่ยโอเคเราเรามาปรึกษาเราเราจะช่วยแก้ปัญหานั้นแล้วก็ดูว่าสมควรทำหรือเปล่านะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อโฆษณามากนะครับ
ค่ะ
อืม
การทำศัลยกรรมเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามันอย่างตาเนี่ยถ้าสมมติว่าทำแล้วเกิดปัญหาแล้วเนี่ยมันแก้ยาก
อืมใช่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้ากรีดแล้วปรากฏว่าชั้นตาไม่เท่ากันสองข้างเนี่ย
อือฮึ
หาหมอแก้ให้นี่แบบมีแต่คนส่ายหน้านะฮะ
อืมค่ะ
แต่ไงต้องคิดให้ดีปรึกษาคุณหมอก่อนแล้วก็ดูแพทย์ผู้ชำนาญด้วยค่ะวันนี้เรามีคำถามมา
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
ฝากคุณผู้ชม
ต้องค่ะจากทางบ้านนะคะคุณนุจรีคงคาจากจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะถามว่าการใช้สติกเกอร์ติดตาสองชั้นก่อนแต่งหน้าหรือที่เขาเรียกว่าอะไรนะเทน
ทำตาสองชั้นเอ่อ
ติดเทน
ติดเทน
อืม
อ่านะคะสำหรับตอนแต่งหน้านี่เขาใช้ทุกวันแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีผลเสียหรือว่าอันตรายอะไรไหมบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดเม็ดแดงๆแล้วก็คันๆนะคะ
อือฮึ อ่าเอาเรื่องแรกก่อนก็คือติดสติ๊กเกอร์แล้วสามารถทำให้เกิดตาสองชั้นได้ไหมคำตอบก็คือได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับติดสติ๊กเกอร์เนี่ยติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอสักอายุหนึ่ง ไอ้รอยที่เราติดเนี่ยมันก็จะมีเส้นเกิดขึ้นนะครับนะครับอันที่สองคือว่าคำถามคือว่าติดไปแล้วเกิดรอยผื่นแดงเกิดจากอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
หนึ่งก็คือว่ากาว
อืม
ที่ติดนะครับสมมุติว่ากาวที่ติดเนี่ยด้อยคุณภาพหรือเกิดการแพ้
ค่ะ
อืม
อันที่สองก็คือว่า เมื่อติดไปนานๆเนี่ยสมมติบางคนติดไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง ปกติรูขุมขนเราเนี่ยมันมี เหงื่อออกอยู่แล้ว
คุณหมอใช้มือก็ได้นะคะ
ก็ได้เห็นเลยว่าน้องจุ๊บจะ
พยายาม
ดูเกรง
แซวแน่เลยคุณหมอ
แต่ว่าพยายามกดเอาไว้ มันมีเหงื่อออกพอมันมีเหงื่อออกปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิด ความอับชื้นเกิดขึ้นก็เลยเป็นผื่นแดง
อืม
อื
ได้
อืม
ม ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ
อืม
ค่ะ
ใช้ก็ใช้ให้พอเหมาะนะคะแต่ถ้าเกิดอยากได้ตาสองชั้นจริงๆมาปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะว่าทำได้ไม่ได้ยังไงบ้างนะ
ใช่ใช่
นะคะ
ค่ะ
คะหมอหมอ
นะและสำหรับวันนี้
วันนี้
แฟร์ไหม
นะคะด้วยผลิตภัณฑ์ราฟองเซ่นะคะก็จะมีการแจกรางวัลอีกเช่นเคยนะคะมีคำถามของเรานะคือรอยแผลที่ได้จากการทำ
อ่าฮะน้องจุ๊บมีคำถาม ค่ะ ค่ะ
Scarlet Technique มีความยาวประมาณเท่าไหร่
อืม
คุณหมอได้พูดไปแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
Choice ก็คือ หนึ่ง สามมิลลิเมตรหรือว่า ห้ามิลลิเมตร
โอ้โหโหดนะ
อืม
ห้ามิลหรือ สามมิล
คำตอบโหดมาก
โหดไหมเออ
อ
อ่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่ค่ะก็มี
่า
R Energizer Perfect Cream นะคะให้สำหรับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาท้ายจากเบรกนี้นะคะสามรางวัลค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับนายแพทย์อดุลแสงเสริฐค่ะศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลพญาไทสองแล้วก็ขอบคุณน้องจุภัทราด้วยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุ
ะ
ะ
ณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงหน้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวของคนใจบุญมาฝากค่ะสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย บริษัท UCI คอร์ปอเรชั่น จำกัด
ช่วง Trick and Tips
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการค่ะ เอ๊ะคุณน้องปนัดดาค่ะได้ข่าวว่าไปทำบุญมา
ค่ะ
ทำบุญด้านการใช้เสียงอ่านหนังสือให้กับน้องๆที่มีความพิการทางสายตาฟังเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางทางเครือโรงพยาบาลพญาไทนะคะแล้วก็โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะได้จัดทำโครงการสุขส่งเสียงค่ะได้ทำหนังสือเสียงเป็นรูปแบบของ
ค่ะ
เอ็ม พี สาม นะคะ
ค่ะ
เราก็เลือกหนังสืออย่างที่เขาได้คัดสรรมาแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วก็อัดเสียงของเราเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อ่านตามหน้าต่างๆนะคะว่าเออหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรมีทั้งเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ โอ้โฮ แล้วคุณน้องปนัดดามีทริคในการอ่านไหมคะ
ผมมีแน่นอนค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะผมเองก็จะทำบุญด้านนี้ประจำในฐานะที่เป็นพิธีกรแล้วก็คนพากย์การ์ตูนมาก่อน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ เสียงเพราะมากเนาะอา <laughs>
เราก็จะขอบคุณค่ะก็จะพยายามใช้ความชัดของเสียงตัวเองเนี่ย
ค่ะ เสียงอืม
มาอ่านหนังสือให้กับคนผู้พิการทางสายตาเขาได้ฟังกันนะคะเพราะว่าเขาเองก็อยากจะรู้เหมือนที่เราอยากรู้เนี่ยแหละค่ะเทคนิคการอ่านนะคะไม่ยากค่ะหน้าไหนที่เป็นรูปภาพวาดอย่าข้ามไปนะคะเขาเองก็อยากรู้เหมือนที่เราได้อยากเห็นค่ะดังนั้นเราก็ต้องอธิบายอย่างเช่นเป็นภาพดอกบัวสีชมพูมีใบบัวสีเขียวอยู่ด้านล่างอธิบายอย่างนั้นตามภาพได้เลยค่ะรวมถึงการอ่านเนี่ยนะคะหลายคนบอกว่ากลัวจังกลัวพูดผิดไม่ต้องห่วง
ค่ะ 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 อืม โอ้ ค่ะ
เขาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานง่ายมากเลยนะคะใช้งานถ้าพูดผิดสามารถอัดได้ใหม่
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คลิกได้ง่ายๆแถมมีการ
อือฮึ
recheck ฟังเสียงตัวเองได้ด้วยว่าพูดได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะที่สำคัญอยากให้ฝึกการออกเสียงให้ถูกต้องก่อนไปอัดเสียงซะก่อนนะคะว่าเพราะเด็กสมัยใหม่ค่ะจะติดสอเสือพูดเป็นฝอเสือ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อา
อ่า รอเรือ
อือฮึ
ลอลิง
อือฮึ
คำควบกล้ำ
ค่ะ
คำเล็กๆน้อยๆแต่คนพูดที่เขาเป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาได้ยินชัดและเร็วมาก
ค่ะ อืม
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจเขาก็จะรับรู้ได้ถึงความตั้งใจตรงนั้นที่เรามอบให้เขานั่นเองนะคะอยากจะทำสิ่งดีๆก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะคะบุ๋มเองก็ไปอัดมาสองสองเล่มแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะโอ้
ค่ะ
ฟังอย่างงี้แล้วอยากไปชมจังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันนะคะว่าการอัดเสียงทำไงกันค่ะ
ค่ะ
งานกิจกรรมสุขส่งเสียงกับพญาไทศรีราชา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาได้มีการจัดงานขึ้น โดยทางชมรมสุขอาสา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเครือโรงพยาบาลพญาไท ซึ่งให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพของคนไทยมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนั้น มาในวันนี้ยังมอบโอกาสในการแบ่งปันสิ่งดีๆ เพื่อตอบแทนสังคม โดยได้จัดงานคือโครงการสุขส่งเสียง เพื่อให้เหล่าสมาชิกจิตอาสาได้มาพบปะและรวมตัวกันที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ซึ่งจะมีการขอรับบริจาคเสียงโดยให้กลุ่มจิตอาสาพญาไทและบุคคลทั่วไปได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ โดยการบริจาคเสียงด้วยการอ่านหนังสือ เพื่อนำมาผลิตเป็นหนังสือเสียงรูปแบบ เอ็ม พี สาม และพิมพ์หนังสือเพื่อจัดทำหนังสือเบล ซึ่งชมรมสุขอาสาจะส่งมอบให้กับมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาก็จะนำส่งมอบให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนอกจากกิจกรรมการร่วมบริจาคเสียงแล้วทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชายังได้จัดทำเสื้อสุขส่งเสียงจำหน่ายอีกด้วย โดยจะนำรายได้จากการจำหน่ายไปจัดซื้ออุปกรณ์ให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตาด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากเข้าร่วมทำบุญสามารถติดตามหรือแชร์ข้อมูลชมรมจิตอาสาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สุขอาสาโซไซตี้ นะคะ
อย่างของพญาไทศรีราชาเนี่ยนอกจากโครงการสุขส่งเสียงแล้วเราก็ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนนะครับรอบๆโรงพยาบาล แล้วก็เนื่องจากเราอยู่ใกล้นะฮะสถานคนชราบ้านบางบางละมุงนะครับสถานเด็กกำพร้าบ้านบางละมุงเราก็จะใช้โอกาสในช่วงปีเนี่ยนะครับออกไปทำกิจกรรมดีๆเช่นไป เลี้ยงอาหารนะครับหรือว่าไป มอบเสื้อผ้าไปเล่นดนตรีให้ฟังนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ทางพญาไทศรีทางพญาไทศรีราชาแล้วก็พญาไทเครือพญาไททั้งหมดเนี่ยนะครับพยายามจะคืนให้กับสังคมเพื่อให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าจีน่าอ่าน เป็นส่งเสียงให้กับผู้พิการทางสายตามามาตลอดอยู่แล้วอะนะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็พอได้ทราบมาว่าจะต้องมาถึงศรีราชาเนี่ยก็รีบมาเลยค่ะก็มาตั้งแต่เช้านะคะก็ตั้งใจว่าจะมาส่งเสียงให้กับน้องๆค่ะเป็นเป็นสิ่งดีๆนะคะที่สามารถทำได้ง่ายๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้สิ่งที่เรามีให้ให้เกิดประโยชน์เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ให้มีความสุขใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นการทำบุญที่คนรับก็มีความสุขด้วยเป็นการส่งต่อความสุขถึงสองต่อด้วยกันค่ะ
เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่
และนี่แหละค่ะ โครงการสุขส่งเสียงโครงการดีๆ ที่อยากจะมอบให้ผู้พิการทางสายตาได้มาฟังเสียงเพราะๆของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือคลิปนะคะที่เราเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ การทำบุญนะคะ ต้องทำด้วยหัวใจ และก็ที่สำคัญก็อยากให้มีรอยยิ้มกันทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรา ถ้าเกิดใครอยากจะมีอาชีพ มีสิ่งที่น่าสนใจแนะนำรายการของเรานะคะ ก็ Facebook มาพูดคุยกับรายการของเราได้ค่ะสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรน่ารักมากวันนี้นะคะ
ค่ะฟุ้ งฟิง
My Mom Made ค่ะ
ค่ะนิตยสารโคร
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการปนัดดากำลังสองค่ะ และกลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่นะคะ ในวันศุกร์หน้า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้วันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย